ชีวิตและที่ที่คุณอยู่ในวันนี้ คือผลลัพธ์ของนิสัยที่คุณทำอยู่ในทุกๆวัน วิล ดูแรนต์ คุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคที่ว่าเราจะกลายเป็นสิ่งที่เราทำซ้ำๆในทุกๆวันไหมครับ แล้วคุณผู้ฟังเชื่อในประโยคที่บอกว่าความเป็นเลิศหรือการประสบความสำเร็จคือผลลัพธ์ของนิสัยบ้างไหมครับ หากทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดจากนิสัยที่ยอดเยี่ยม การตัดสินใจเปลี่ยนไปทำสิ่งเล็กๆให้ดีขึ้นในทุกๆวัน อาจจะไม่ใช่ทางเลือก หากเป็นสิ่งที่ต้องลงมือทำเท่านั้น เพราะความธรรมดาคือผลลัพธ์ของนิสัยที่ธรรมดา แต่ความยอดเยี่ยมเกิดมาจากนิสัยที่ยอดเยี่ยมเสมอครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ คุณอยู่กับผม ต้นจังปณธร วันนี้ผมมีโอกาสได้อ่านบทความที่มีชื่อว่า Transform Your Life by Transforming Your Habit ครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้บทความนี้ต่างไปจากบทความอื่นที่ผมเคยได้อ่านมา คือประโยคเริ่มที่ว่า Habits change your life but they don't guarantee success หรือให้แปลเป็นไทย คือนิสัยที่ดีอาจเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ แต่นั่นไม่ได้การันตีว่าคุณจะประสบความสำเร็จครับ ส่วนตัวผมคิดว่าคำว่านิสัยเปลี่ยนชีวิต และคำว่าประสบความสำเร็จ มันอาจจะขึ้นอยู่กับที่แต่ละคนจะนิยาม ในบทความนี้สื่อความหมายของความสำเร็จ คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อาจเป็นได้ทั้งเงิน ทอง หรือสิ่งใดก็ตามที่คุณปรารถนาครับ ผมจะลองยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพว่าทำไมนิสัยที่ดีอาจเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ แต่มันกลับไม่ได้การันตีว่าคุณจะประสบความสำเร็จครับ นัสซิม ทาเลบ นักคณิตศาสตร์ และนักวิเคราะห์ความเสี่ยงชื่อดัง เคยกล่าวไว้ว่า การตื่นเช้า การทำงานหนัก หรือการอาบน้ำเย็น มันอาจจะเป็นสิ่งสำคัญก็จริงครับ แต่มันไม่เพียงพอที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ตอนผมอ่านบทความนี้ครั้งแรก ผมยอมรับว่ามันขัดกับสิ่งที่ผมเชื่ออย่างหนึ่ง ว่าทุกความสำเร็จมันเริ่มมาจากการทำสิ่งในชีวิตประจำวันของเราให้เสร็จไปทีละอย่าง ให้ดี ให้ต่อเนื่องกันไป หรือที่เราเรียกกันว่า private victory เพื่อนำไปสู่ public victory ครับ แต่พอได้กลับมาลองอ่านรอบที่สอง ได้อ่านรอบที่สาม ถึงทำให้ผมได้เข้าใจว่านิสัยเหล่านี้มันอาจจะเป็นนิสัยที่มีคุณค่าก็จริง แต่หากปราศจากเข็มทิศนำทางแล้วว่าชีวิตนี้เราต้องการอะไรกันแน่ อยากจะประสบความสำเร็จเรื่องไหน ถึงนิสัยเหล่านั้นจะดูยอดเยี่ยมมากเพียงใด แต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้จริงๆครับ ดังนั้นสิ่งที่ได้จากบทความนี้เมื่อเราพูดกันถึงเรื่องของนิสัย เราจะไม่พูดถึงผลลัพธ์ แต่เราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่แท้จริงของตัวเอง เพื่อปรับปรุงคุณภาพของชีวิต และเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการมาตลอดครับ พอเราเข้าใจในเรื่องนี้แล้ว ต่อไปนี้เราจะแบ่งขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ต้องการออกเป็นสี่ขั้นตอนด้วยกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มจากข้อที่หนึ่งกันครับ Step หนึ่ง Decide what habits are worth it ถ้าให้ผมพูดว่ามีนิสัยอะไรบ้างที่เป็นนิสัยที่ดี หรือสามารถเปลี่ยนชีวิตของผมได้ ผมคงใช้เวลาพูดได้ทั้งวันครับ แต่นั่นไม่ได้ช่วยคุณหรือมีประโยชน์อะไรเลย เพราะว่ามีแต่คุณเท่านั้นครับ ที่จะสามารถบอกได้ว่านิสัยอะไร คือนิสัยที่ยอดเยี่ยม และตัวของคุณเองควรทำมัน มีแต่คุณเท่านั้นที่จะบอกว่านิสัยอะไร คือนิสัยที่คุ้มค่ากับการได้มันมา ในหลายๆ ครั้งเราได้ยิน ได้ฟัง ได้รับรู้จากคนอื่น ว่าเราควรทำแบบนั้น ควรทำแบบนี้ แต่บ่อยครั้งครับ เราไม่เคยถามตัวเองกลับไปเลย ว่าเราจะทำมันไปทำไม เราควรตื่นให้เร็วขึ้นกว่านี้ไปทำไม เราควรอาบน้ำเย็นหรือเปล่า เราควรกินอาหารคลีนทุกมื้อหรือเปล่า เราควรวิ่งทุกวันหรือเปล่า โอเคครับ ว่าการทำสิ่งเหล่านี้อาจช่วยคุณในทางใดทางหนึ่งได้ แต่ถ้าคุณต้องตื่นให้เช้าขึ้น ในเมื่อคุณยังนอนไม่พอ คุณต้องกินอาหารคลีนทุกมื้อ จนฝืนตัวเอง แล้วสุดท้ายก็ต้องตะบะแตกในที่สุด ยิ่งทำ ยิ่งทำให้สิ่งที่ทำแย่ลง คุณจะทำมันไปทำไมจริงไหมครับ เพราะฉะนั้น อย่าเชื่อเพียงเพราะว่ามีใครบอกว่าทำแล้วจะประสบความสำเร็จ หากคุณยังตอบตัวเองไม่ได้ว่าคุณทำมันไปเพื่ออะไร เพราะมันจะไม่ได้ทำให้คุณประสบความสำเร็จแบบที่คนอื่นเขาทำกันแน่นอนครับ คำถามที่เราควรถามตัวเอง คือคำถามที่ว่า นิสัยที่เรากำลังจะตัดสินใจทำมัน จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นไหม เพราะถ้าเหตุผลในการเปลี่ยนนิสัยของคุณยังไม่ชัดเจนมากพอ สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องแพ้ให้กับตัวเองอยู่ดี สิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่แรงบันดาลใจ ไม่ใช่การเห็นว่าคนอื่นทำแล้วมันดี หากแต่เป็นอะไรบางอย่างที่มากไปกว่าเหตุผลตื้นๆแบบนั้นครับ อย่างเช่น เห็นคนอื่นเขาทำกันและประสบความสำเร็จก็เลยอยากทำบ้าง หากคุณต้องการอ่านหนังสือสัปดาห์ละหนึ่งเล่ม ผมขอถามได้ไหมครับ ว่าทำไมคุณถึงอยากอ่าน เป้าหมายของคุณคืออะไร หากเป้าหมายของคุณคือการเรียนรู้เพื่อนำไปปรับใช้ในองค์กร หรือทำงานให้ดียิ่งขึ้น ยินดีด้วยครับ นั่นแหละครับ คือเป้าหมายที่คุณควรตั้งก่อนที่จะลงมือสร้างนิสัยอะไรบางอย่างขึ้นมา เพื่อให้คุณเข้าใกล้กับชีวิตที่คุณวาดฝันเอาไว้มากขึ้น แล้วอะไรล่ะครับ คือเหตุผลของทุกคน Step ทู Focus on one habit at a time ให้ความสนใจไปที่หนึ่งนิสัยของคุณที่คุณอยากจะมีก่อนที่จะมองไปยังนิสัยอื่น ทุกคนเคยต้องถืองานหรือต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างภายในช่วงเวลาเดียวกันบ้างไหมครับ ผมเป็นคนคนหนึ่งที่ทำแบบนั้นอยู่บ่อยๆ สิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือในทุกๆครั้งที่ทำงานเสร็จ มันก็ทำได้เพียงแค่เสร็จเท่านั้นเองครับ มันไม่ได้มีอะไรดีสักอย่าง มันเป็นเพราะว่าสมองของคนเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้สามารถ handle ทุกๆอย่างได้ภายในช่วงเวลาเดียวกัน หากคุณต้องการสร้างธุรกิจที่สามารถทำกำไรต่อปีได้อย่างมหาศาล แต่ในขณะเดียวกันก็อยากที่จะเล่นกีตาร์เป็น อยากมีหุ่นเหมือนนายแบบ หรืออยากมีแฟนด้วย คุณไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะครับ ที่จะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีภายในระยะเวลาอันสั้นได้ สุดท้ายแล้วมันจะจบลงด้วยการที่ทุกอย่างกลับมาอยู่ที่เดิม มันจะดีกว่าไหม หากคุณรั้งความตั้งใจเหล่านั้นเอาไว้ แล้วเลือกบางอย่างที่คุณปรารถนาจริงๆ อาจจะเป็นแค่ หนึ่งถึงสอง อย่าง เพื่อให้คุณได้มีเวลาใส่ใจกับมัน ได้บ้ากับมัน เพื่อให้มันเปลี่ยนชีวิตของคุณได้จริงๆ เมื่อหลายๆอย่างที่คุณได้เริ่มลงมือทำ เข้าที่เข้าทาง จนบางอย่างสามารถติดตั้งจนกลายเป็นนิสัยของคุณได้แล้ว ค่อยๆเอานิสัยอื่นที่คุณต้องการมีมาใส่ไว้ที่หลัง ตอนนั้นก็อาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมมากกว่าครับ ในระยะสั้นคุณอาจจะทำทุกอย่างที่คุณต้องการไม่ได้ แต่ในระยะยาวได้แน่นอนครับ เลือกว่าสิ่งใดคือสิ่งที่คุณต้องทำมันก่อน มีความหมายมากกว่า ส่งผลกับชีวิตของคุณได้มากกว่า แล้วเริ่มลงมือทำมันตอนนี้เลยครับ Step three Set the bar very low เมื่อไหร่ที่คุณต้องการจะทำสิ่งใดก็ตามที่ยิ่งใหญ่ให้ประสบความสำเร็จ จงเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆ ให้สำเร็จก่อนเสมอ การฝันใหญ่เป็นเรื่องที่ดีครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่สิ่งที่ผิดคือการทำสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวคุณเอง ตั้งแต่เริ่มแรก ทุกธุรกิจ ทุกอาชีพ ทุกการมีสุขภาพที่ดี และทุกสิ่งที่มีค่า ไม่ได้เริ่มจากศูนย์แล้วไปหนึ่งร้อยภายในระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนแน่นอนครับ คุณต้องผ่านช่วงที่ทำ ทำแล้วทำอีก ทำแล้วก็ไม่เห็นผลสักที ทำเท่าไหร่ก็ไม่เห็นหุ่นจะดีขึ้น มันอาศัยทั้งความพยายาม ความเข้าใจ เวลา ความรับผิดชอบอย่างมหาศาล กว่าจะคว้ามันเอามาไว้ในครอบครองได้ครับ คนที่สามารถทำเงินได้อย่างมหาศาล ก็ล้วนแล้วแต่เริ่มไต่เต้าจากศูนย์ไปหนึ่งด้วยกันทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะเริ่มทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ จงเริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อยก่อนเสมอ เช่นเดียวกับประโยคที่บอกว่า ก่อนที่คุณจะเปลี่ยนโลก เปลี่ยนตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกครับ ลีโอ ตอลสตอย เคยกล่าวไว้ว่า ทุกๆคนคิดที่จะเปลี่ยนโลก เปลี่ยนคนอื่น เปลี่ยนสิ่งรอบตัว แต่พวกเขาไม่เคยคิดแม้แต่จะเปลี่ยนตัวเองเลยแม้แต่น้อย โฟกัสไปยังสิ่งเล็กๆ สร้างพื้นฐานที่แข็งแรงขึ้นมา โดยปราศจากมันแล้ว คุณจะไม่สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้เลย หากคุณต้องการวิ่งมาราธอนให้จบ จงเริ่มต้นจากกิโลแรกเสมอ หากคุณต้องการเขียนหนังสือ จงเริ่มต้นจากประโยคแรกก่อนเสมอ หากคุณต้องการสร้างธุรกิจ จงเริ่มจากลูกค้าคนแรกก่อนเสมอ และหากคุณต้องการอ่านหนังสือสัปดาห์ละสองเล่ม จงเริ่มต้นจากหน้าแรกก่อนเสมอ หากคุณต้องการมีเงินล้าน จงเริ่มต้นจากการเก็บออมลงทุนเงินบาทแรกก่อนเสมอ แล้วทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่จะตามมาเองครับ คำถามของผมคือ แล้ววันนี้คุณได้เริ่มลงมือทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นบ้างหรือยังครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วครับ Step โฟร์ Use Checklist อย่าหยุดที่จุดถอดใจ แต่ให้หยุดที่จุดหมาย หากการหุ่นดีไปชั่วชีวิต คือรางวัลสำหรับความพยายามตลอดเวลาที่ผ่านมาของคุณ การติดตั้งนิสัยอย่างใส่ใจในช่วงแรก ก็คือราคาที่คุณต้องจ่ายเช่นเดียวกัน ผมจำได้ว่าช่วงที่ผมเริ่มสนใจจะอ่านหนังสือ เพื่อเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนที่ทันโลกมากขึ้น ผมทำได้อยู่สักพักครับ แต่พอเวลาผ่านไปแค่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ผมก็กลายเป็นคนเดิม คนที่ไม่แตะหนังสือเลยตลอดทั้งเดือน มันราวกับว่าผมลืม ราวกับว่าผมไม่เคยได้ทำมัน และราวกับว่าผมไม่เคยสัญญากับตัวเองเอาไว้ ถ้าสิ่งที่คุณทำอยู่ มันดูห่างไกลกับจุดหมาย มันไม่มีแผนการที่ชัดเจน สิ่งหนึ่งที่ช่วยผมในเวลานั้นได้ คือการแบ่งเป้าหมายในสิ่งที่ต้องทำ ออกเป็นข้อย่อยๆ เหมือนเรากำลังเล่นเกมครับ โฟกัสกับภารกิจที่คุณต้องทำในแต่ละด่าน แต่ละวัน เพื่อให้ตัวเองเก็บเลเวลเพิ่มมากขึ้น เก่งมากขึ้น ก่อนที่จะทำภารกิจถัดไป หากจู่ๆนิสัยที่คุณทำมาสักพักได้หายไป ลองหันกลับมาทบทวนตัวเองดูครับ เตือนตัวเองดูว่าเป้าหมายที่เราจะไขว่คว้า ยังสำคัญกับตัวเราอยู่ไหม หากสำคัญให้แบ่งเป้าหมายออกไปในแต่ละวัน ก่อนที่ผมจะอ่านหนังสือได้ทุกวัน ผมเริ่มต้นจากการตอบตัวเองให้ได้ก่อน ว่าเราอยากพัฒนาตัวเองในเรื่องอะไร แล้วค่อยหาหนังสือด้านนั้นมาอ่าน เริ่มจากการอ่านทีละหน้า ทีละบท ทีละเล่ม สุดท้ายจึงทบทวนว่าเราได้อะไรจากมันมาบ้าง เพราะทำอย่างนี้จึงทำได้ต่อเนื่อง เพราะทำแบบนี้เป้าหมายมันจึงดูไม่ได้ไกลเกินไป และรู้สึกว่านิสัยนี้ก็เป็นนิสัยที่มีเสน่ห์มากๆครับ ในยามที่เหนื่อยล้า ในยามที่หลงลืม ให้ถามตัวเองเสมอว่าเราทำมันไปเพื่ออะไร และเราจะแบ่งเป้าหมายให้สามารถไขว่คว้าได้ในทุกๆวันได้อย่างไรบ้าง สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจได้ในทุกๆครั้ง คือการได้ยินคำพูดที่ว่าทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อนเสมอครับ และมันคือทุกเรื่องจริงๆครับ ทุกการเติบโตล้วนเริ่มต้นจากการใส่ใจในการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ ใส่ใจการรดน้ำ ใส่ใจการพรวนดิน ก่อนที่ผลลัพธ์นั้นจะปรากฏออกมาอย่างสง่างาม ท่ามกลางความเหน็ดเหนื่อยที่ต้องเผชิญ การตัดสินใจเปรียบได้ดั่งการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ การโฟกัส การตั้งเป้าหมายที่ไขว่คว้าได้ในทุกวัน เปรียบได้ดั่งการพรวนดิน และความใส่ใจเปรียบได้ดั่งการเฝ้ามองมันเติบโตในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายใด ขอแค่จำไว้ว่า ทุกการเติบโต ทุกการเปลี่ยนแปลง ทุกการเปลี่ยนผ่าน ย่อมต้องเจอบททดสอบว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณต้องการหรือไม่ เช่นนี้เอง เมื่อคุณจะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ก่อนที่คุณจะเปลี่ยนโลก จงเริ่มต้นจากการเปลี่ยนตัวเองก่อนเสมอ ขอให้ทุกคนพบกับนิสัยที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณตลอดไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาใน episode นี้ คุณผู้ฟังได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณบทความจาก Medium และสำหรับการติดตาม ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีครับ